สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือนเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอน AI จะแย่งงานจริงเหรอ เผย 5 พลังลับมนุษย์ที่หุ่นยนต์ยังต้องยอม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างร้อนแรงเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่หลายคนอาจกำลังนอนไม่หลับ กังวลว่าเจ้า AI เนี่ยจะมาแย่งงานของเราไปหมดหรือเปล่า บางคนถึงขั้นคิดว่าอนาคตเราจะตกงานกันทั่วหน้าเลยไหมนะ ความกังวลนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ เพราะเราเห็นข่าว AI เก่งขึ้นทุกวัน ทำอะไรได้สารพัด ตั้งแต่เขียนบทความวาดรูปแต่งเพลง ไปจนถึงขับรถหรือผ่าตัด แถมผลลัพธ์การศึกษาจากหลายสำนักอย่าง World Economic Forum ก็เคยคาดการณ์ไว้ว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานครั้งใหญ่ ในปี 2027 อาจมีตำแหน่งงานที่ถูกแทนที่ด้วย AI ถึง 83 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียว ฟังแล้วขนลุกใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกังวลไป เพราะอีกด้านหนึ่ง รายงานเดียวกันก็ยังบอกอีกว่า AI จะสร้างงานใหม่ๆ ขึ้นมาถึง 69 ล้านตำแหน่ง นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่การแย่ง แต่เป็นการเปลี่ยน และในโลกที่เปลี่ยนไปนี้ มนุษย์อย่างเราก็มีพลังลับบางอย่างที่หุ่นยนต์ไม่มีทางทำได้ วันนี้ Wealth Thinker จะพาคุณผู้ฟังมาค้นพบ 5 ทักษะมนุษย์สุดเจ๋ง ที่ไม่ว่า AI จะล้ำหน้าแค่ไหน ก็ยังต้องยอมสยบให้เราค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย 1. พลังแห่งการสร้างสรรค์ Creativity คุณอาจจะเถียงว่า อ้าว AI ก็วาดรูปได้แต่งเพลง ได้เขียนบทความได้นี่นา ใช่ค่ะ AI สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดูเหมือนมีความคิดสร้างสรรค์ได้ แต่สิ่งเหล่านั้นมักจะเป็นการเลียนแบบ หรือประมวลผลจากข้อมูลที่มีอยู่มหาศาล เพื่อสร้างสิ่งที่ใกล้เคียงกับความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ แต่สิ่งที่ AI ยังขาดไปคือ จินตนาการ สัญชาตญาณ แรงบันดาลใจ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้งจริง ๆ มนุษย์สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกัน สร้างไอเดียที่แหวกแนวคิดค้นอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน บนโลกใบนี้ และสร้างสรรค์งานที่สัมผัสใจคนได้อย่างแท้จริง ตัวอย่างที่ 1 เชฟชื่อดังระดับโลก คิดค้นเมนูใหม่ ๆ ที่ผสมผสานวัตถุดิบ และรสชาติแปลกใหม่ได้อย่างลงตัว ไม่ใช่แค่ทำตามสูตรที่ AI แนะนำ แต่เชฟใส่ หัวใจ และประสบการณ์ ลงไปในทุกจาน เหมือนการสร้างงานศิลปะที่กินได้ บางครั้งเชฟอาจใช้ผักพื้นบ้านที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะนำมาทำอาหารหรูได้ แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และเทคนิคเฉพาะตัว เขากลับสร้างจานที่สร้างความประทับใจให้กับนักชิมทั่วโลกได้ AI อาจบอกสูตรอาหารที่สมดุลได้ แต่ไม่มีทางลิ้มรสหรือสัมผัสถึงอารมณ์จากการสร้างสรรค์นั้นได้ ตัวอย่างที่ 2 สถาปนิกและนักออกแบบ ออกแบบอาคาร หรือผลิตผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ ทั้งฟังก์ชัน การใช้งาน ความสวยงาม และที่สำคัญคือ ความรู้สึกของผู้คนที่จะเข้ามาใช้งาน พวกเขาสามารถสร้างสรรค์พื้นที่ที่ไม่ได้เป็นแค่สิ่งก่อสร้าง แต่เป็นที่ที่มีชีวิตที่ผู้คนรู้สึกผูกพัน และเป็นส่วนหนึ่งของมันได้ AI อาจสร้างแบบแปลนที่สมบูรณ์แบบทางวิศวกรรมได้ แต่ไม่สามารถสร้างสรรค์สเปซที่มีจิตวิญญาณได้ ตัวอย่างที่ 3 นักการตลาดหรือนักโฆษณาที่โดนใจ พวกเขาสามารถคิดแคมเปญที่สร้างอารมณ์ร่วม ประโยคเด็ดที่ติดหู หรือภาพที่ทำให้คนจดจำและรู้สึกเชื่อมโยงกับแบรนด์ได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่ง AI ยังไม่เข้าใจความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ในการสร้างแรงบันดาลใจเชิงลึก หรือสร้างคอนเทนต์ที่ทำให้คนอิน จนอยากแชร์ต่อด้วยความรู้สึกจากข้างใน 2 พลังแห่งการคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน Critical Thinking and Complex Problem Solving AI เก่งเรื่องการประมวลผลข้อมูลที่มีอยู่แล้ว แต่เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ข้อมูลที่ขัดแย้งกัน หรือปัญหาที่ซับซ้อน มีหลายมิติ และต้องอาศัยการตัดสินใจที่ละเอียดอ่อน มนุษย์จะสามารถวิเคราะห์แยกแยะ ตั้งคำถาม ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล และหาทางออกที่ไม่ใช่แค่การทำตามโปรแกรม แต่เป็นการคิด นอกกรอบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ตัวอย่างที่ 1 แพทย์ที่วินิจฉัยโรคหายาก สมมติว่ามีผู้ป่วยรายหนึ่ง มีอาการหลากหลาย ไม่ตรงกับโรคทั่วไปที่เคยบันทึกไว้ในระบบฐานข้อมูล AI อาจแนะนำการรักษาตามสถิติที่พบมากที่สุด แต่แพทย์ที่มีประสบการณ์จะใช้การคิดวิเคราะห์หลายชั้น ตั้งคำถามกับข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมด อาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหลายแขนง และใช้สัญชาตญาณเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง และแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุด ซึ่ง AI ยังมีข้อจำกัดในการเชื่อมโยงข้อมูลนอกฐานความรู้ หรือตัดสินใจในสภาวะที่ไม่ชัดเจน ตัวอย่างที่ 2 ทนายความในการแก้ต่างคดีซับซ้อน ในคดีที่มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ ข้อกฎหมายที่ตีความได้หลายแบบ หรือต้องอาศัยการสืบค้นข้อมูลเชิงลึก และจิตวิทยาในการนำเสนอ มนุษย์เท่านั้นที่สามารถพลิกแพลงหาช่องโหว่ทางกฎหมายได้อย่างมีชั้นเชิง หรือใช้การเล่าเรื่องที่น่าเชื่อถือต่อหน้าลูกขุน เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อลูกความได้ ซึ่ง AI ทำได้แค่รวบรวมข้อมูลกฎหมาย และสถิติคดีเท่านั้น ตัวอย่างที่ 3 นักวิจัยวิทยาศาสตร์ที่กำลังค้นพบสิ่งใหม่ การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ไม่ได้มาจากการประมวลผลข้อมูลที่มีอยู่เท่านั้น แต่มาจากการตั้งสมมุติฐานที่กล้าหาญ การออกแบบการทดลองที่ไม่เคยมีใครทำ และการตีความผลลัพธ์ที่นำไปสู่ความก้าวหน้าครั้งสำคัญของมนุษยชาติ ซึ่ง AI ยังไม่สามารถทำก้าวกระโดดทางความคิดแบบนี้ได้ เพราะการวิจัยมักจะเริ่มต้นจากคำถามที่ AI ยังไม่สามารถตั้งขึ้นมาเองได้อย่างมีนัยยะ 3 พลังแห่งความฉลาดทางอารมณ์ และทักษะทางสังคม Emotional Intelligence and Social Skill AI อาจตอบโต้บทสนทนาได้ หรือแม้แต่เลียนแบบน้ำเสียงของเราได้ แต่ AI ไม่เข้าใจ ความรู้สึก น้ำเสียง ภาษากาย หรือสถานการณ์ทางสังคมที่ละเอียดอ่อน มนุษย์เท่านั้นที่สามารถสร้างความผูกพัน เข้าใจความต้องการที่ซ่อนอยู่ และจัดการกับความขัดแย้งด้วยใจ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างที่ 1 นักบำบัด หรือนักจิตวิทยา งานของพวกเขาต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในอารมณ์ ความทุกข์ และปมในใจของผู้คน การสร้างความไว้วางใจ การรับฟังโดยไม่ตัดสิน และการเข้าใจถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาผ่านคำพูด แต่เป็นภาษากายหรือน้ำเสียง เป็นสิ่งที่ AI ไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน AI ก็ไม่สามารถรู้สึก หรือสัมผัสได้อย่างมนุษย์ ตัวอย่างที่ 2 หัวหน้าทีมหรือผู้จัดการ ไม่ใช่แค่การสั่งงาน แต่คือการอ่านใจลูกน้อง รับฟังปัญหา ให้กำลังใจ และสร้างแรงจูงใจให้ทีมทำงานร่วมวงกันอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการความรู้สึกของคนการแก้ไข ความขัดแย้งระหว่างบุคคล เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนที่ต้องใช้ความฉลาดทางอารมณ์ขั้นสูง ซึ่ง AI ไม่เข้าใจบริบททางอารมณ์ของมนุษย์ได้ทั้งหมด ตัวอย่างที่ 3 พนักงานบริการลูกค้าที่ต้องรับมือกับสถานการณ์วิกฤต เช่น ลูกค้าไม่พอใจอย่างรุนแรง พนักงานที่สามารถใช้ความฉลาดทางอารมณ์ในการปลอบประโลม เข้าใจสถานการณ์ และนำเสนอทางออกที่สร้างความพึงพอใจได้จริง โดยที่ลูกค้าไม่รู้สึกว่ากำลังคุยกับหุ่นยนต์ AI ทำได้เพียงตอบตามสคริปต์ที่ถูกป้อนข้อมูลไว้เท่านั้น 4 พลังแห่งการทำงานร่วมกันและภาวะผู้นำ Collaboration and Leadership AI ช่วยจัดระเบียบงาน ได้ประมวลผลข้อมูลเพื่อการตัดสินใจได้ แต่ไม่สามารถนำผู้คนด้วยวิสัยทัศน์ สร้างแรงบันดาลใจ แก้ไขความขัดแย้งในทีม หรือทำให้คนรู้สึกมีส่วนร่วมวง และเป็นเจ้าของเป้าหมายเดียวกันได้ การเป็นผู้นำที่ดีต้องอาศัยการสื่อสาร การโน้มน้าวใจ และการเข้าใจมนุษย์อย่างถ่องแท้ ตัวอย่างที่ 1 ผู้นำองค์กรหรือผู้บริหารระดับสูง พวกเขาต้องกำหนดทิศทางขององค์กร สร้างวัฒนธรรมที่ดี และกระตุ้นทีมงานให้เผชิญความท้าทาย การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ มักต้องคำนึงถึงปัจจัยทางสังคม เศรษฐกิจ และผลกระทบต่อมนุษย์ ซึ่ง AI ยังไม่มีวิจารณญาณเชิงมนุษย์ในการตัดสินใจเช่นนี้ หรือความสามารถในการสร้างแรงศรัทธาให้กับผู้ตาม ตัวอย่างที่ 2 ผู้จัดการโครงการที่มีความซับซ้อน โครงการขนาดใหญ่ มักต้องประสานงานบุคคลจากหลากหลายแผนก หลากหลายภูมิหลัง และหลากหลายความคิดเห็น การบริหารจัดการความคาดหวัง และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ซึ่งต้องการทักษะการสื่อสาร การเจรจา และการโน้มน้าวใจของมนุษย์อย่างมาก AI อาจช่วยจัดตารางงานได้ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างบุคคลที่ทำงานร่วมวงกันได้ ตัวอย่างที่ 3 โค้ชกีฬา โค้ชไม่ได้แค่สอนเทคนิคการเล่น แต่ต้องสร้างขวัญกำลังใจ แก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในทีม ดึงศักยภาพสูงสุดของนักกีฬา แต่ละคนออกมา และสร้างทีมสปิริตให้แข็งแกร่ง AI ทำได้แค่การวิเคราะห์สถิติ และให้คำแนะนำทางเทคนิค แต่ไม่สามารถเข้าใจความกดดันความกลัว หรือความมุ่งมั่นของนักกีฬาได้ 5 พลังแห่งความสามารถในการปรับตัว และเรียนรู้ตลอดชีวิต Adaptability and Lifelong Learning AI เรียนรู้จากข้อมูล แต่ไม่สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีข้อมูลชุดใหม่ หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ส่วนตัว และสัญชาตญาณเหมือนมนุษย์ การ unlearn สิ่งเก่า และ relearn สิ่งใหม่ ได้อย่างลึกซึ้ง และนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของมนุษย์ ตัวอย่างที่ 1 ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาต้องปรับโมเดลธุรกิจ กลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งผลิตผลลัพธ์อยู่ตลอดเวลา ตามกระแสตลาด และความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจที่อาศัยสัญชาตญาณความยืดหยุ่นสูง และความกล้าที่จะลองผิดลองถูกเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอดในโลกธุรกิจที่ผันผวน AI สามารถวิเคราะห์ตลาดได้ แต่ไม่สามารถมีความกล้าเสี่ยงเพื่อสร้างความแตกต่างได้ ตัวอย่างที่ 2 นักวิชาชีพที่ต้องเปลี่ยนสายงาน เช่น จากอุตสาหกรรมที่กำลังถูกแทนที่ด้วย AI ไปสู่งานใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน พวกเขาต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆทั้งหมด และปรับ mindset ให้เข้ากับบริบทใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ขอยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม อาจต้องผันตัวไปเป็นผู้ดูแลระบบ AI หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อสร้างอาชีพที่ยั่งยืน การเรียนรู้และการปรับตัวนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและเปิดกว้างของมนุษย์ ตัวอย่างที่ 3 ครูอาจารย์ในยุคดิจิทัล ในโลกที่เทคโนโลยีการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ครูอาจารย์ต้องปรับวิธีการสอนให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ รูปแบบการเรียนรู้ของนักเรียนที่เปลี่ยนไป และสถานการณ์สังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ใช่แค่สอนตามตำราเดิมๆ พวกเขาต้องเรียนรู้และปรับวิธีการสอนอยู่เสมอ เพื่อให้การศึกษาตอบโจทย์โลกในปัจจุบันและอนาคตได้ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟัง หวังว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ว่าจริงๆ แล้ว AI ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเสมอไป เพราะมนุษย์เรามีพลังพิเศษที่หุ่นยนต์ไม่มีทางเทียบได้ สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่หยุดพัฒนาทักษะเหล่านี้ และหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ เพื่อให้เราเป็นมนุษย์ที่หุ่นยนต์ยังต้องยอม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขีดขีดขีด